ที่สถานีรถไฟลำปางหรือสถานีรถไฟนครลำปางอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางนะคะแต่ถ้าเราขับรถเข้ามาเราก็จะเห็น หัวจักรรถไฟ อยู่ประมาณนี้นะคะแล้วก็ฝั่งโน้นก็จะเป็นสถานีรถไฟนครลำปางเป็นอาคารของเขานะคะ
จะออกจากสถานีนครลำปาง
ฝั่งด้านนี้
สำหรับรถโดยสารที่ลงมาทำธุระอยู่ด้านล่างกรุณากลับขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ค่ะ มีประกาศเรียกผู้โดยสารขึ้นรถไฟด้วยนะคะเพราะว่ารถไฟจะ
ขอบคุณค่ะ
เคลื่อนออกจากสถานีรถไฟนครลำปางแล้ว ฝั่งด้านนี้ก็เป็นลานจอดรถแล้วก็ด้านโน้นก็จะเป็นตลาดเหมือนตลาดขายอาหารนะคะอาหารที่ ทำสุกแล้วหรือเสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆกับสตรีทฟู้ด ถ้าเป็นด้านนี้ก็จะมี ร้านขายอาหารขายเครื่องดื่มนะคะ ฝั่งที่เราเข้ามาก็มีลานจอดรถให้จอดได้ทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดกันนะคะว่าอาหารมีอะไรบ้างที่เขาขายที่ตลาดแห่งนี้ใกล้ๆกับสถานีรถไฟนครลำปางไปดูกันเลยค่ะเราเดินมาตรงนี้นะคะเริ่มต้นจากซาเล้งขายไส้กรอกนะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นเป็นอะไรบ้าง โอ้ดูท่าทางเยอะแยะมากมายเป็นน้ำปั่นแล้วก็ร้านตรงนี้ป้ายใหญ่เลยค่ะผัดไทยค่ายมวยนะคะ แล้วก็มีกล้วยปิ้ง มีทุเรียนนะคะวางขายที่พื้น ฝั่งโน้นก็เป็นขนมเบื้องเป็นซาเล้งขายขนมเบื้องนะคะ อันนั้นสารพัดแซ่บตำมีกล้วย โอ้เยอะแยะค่ะ เยอะแยะมากมาย ไปเดินดูเรื่อยๆค่ะว่ามีอะไรอีก ฝั่งนี้เป็นอะไรนี่ เป็นขนมนะคะเป็นขนมไทยๆ แล้วก็ด้านนี้เป็น ร้านอาหารตามสั่งนะคะ ฝั่งโน้นเช่นเดียวกันร้านอาหารตามสั่ง ของกินเยอะนะคะ อันนี้เป็นลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นทอด มี สลัดโรลนะคะ ดูไปเรื่อยๆค่ะว่าแต่ละร้านขายอะไรบ้างมีน้ำเปล่ามีไก่ทอดมีไข่ปิ้ง นะคะ ด้านโน้น มีคอหมูย่าง ย่างรวม ดูหม่าล่า เยอะแยะขนมหวานก็มีขนมหวานรวมมิตรนี่ค่ะ อู้เยอะเลยค่ะ เยอะมากเยอะมาก เดี๋ยวด้านนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำปั่นน้ำส้มคั้น อันนี้ก็เป็น เย็นตาโฟ นะคะ ร้านที่มีที่ให้นั่งทานก็มีนะคะหรือซื้อกลับบ้านก็มี นี่ค่ะปอเปี๊ยะทอดเกี๊ยวทอด ปอเปี๊ยะสดสวัสดีค่ะอุ้ยน่าทานจังเลย <laughs> นี้เป็นอะไรเนี่ย ตรงนี้เป็นร้านอาหารนั่งทานก็ได้นะคะเนี่ยเยอะแยะเลยมีผัดไทยมีอาหารตามสั่ง ค่ะห่อหมกทะเล ฝั่งนี้ โอ้เยอะแยะเยอะแยะนะคะ ด้านนี้ปลาทอดสมุนไพร มาซอยนี้ค่ะเป็นยังไง ฝั่งโน้นมีโต๊ะให้นั่งด้วยนะคะ อันนี้เป็นเครปค่ะ ดูด้านนี้ ร้านนี้ไม่เปิดค่ะ ฝั่งนี้สเต็กรถไฟ มีสเต็กด้วยนะคะ ตรงทางเดินตรงกลางเนี่ยเขาจะมีโต๊ะให้นั่งนะคะมีม้าหินอ่อนหรือมีโต๊ะทั่วไป อันนี้หมูสะเต๊ะ สถานีรถไฟลำปางหมูสะเต๊ะ <laughs> นะคะ ดูฝั่งโน้นก็จะเป็นยำ นะคะ อันนี้เป็นหมึกย่าง นะคะ เป็นหมึกย่างเป็นน้ำปั่น นะคะ มาทางนี้ส้มตำนครเวียงจันทร์ วิขนมจีนก็มีน้ำเงี้ยวน้ำยาป่าน้ำกะทิสารพัดน้ำเลยนะคะ โอ้อันนี้เป็น น่าทาน มีหอยทอดมีอส่วนมีผัดไทย รวมทะเลอุ้ยน่าทานมากนะคะ ร้านนี้ ขายอะไรคะ มีห่อไว้ ยากิโซบะ ตรงนี้เป็นน้ำดื่ม เปล่าข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าหมูซุปมิโซะนะคะ ดูฝั่งนี้ เยอะแยะนะคะ นี่ค่ะ ภายในตลาดของเขาก็จะมีอาหารการกินเยอะแยะค่ะเลือกทานได้จะซื้อไปทานข้างนอกหรือซื้อกลับบ้านก็ได้หรือว่านั่งรับประทานอยู่ข้างในนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นตลาดที่อยู่ใกล้ๆกับ สถานีรถไฟนครลำปางตรงนี้นะคะ ฝั่งโน้นเป็นตลาดนะคะตลาดขายอาหารถ้าใครอยากไปนั่งรับประทานก็มีร้านอาหารตามสั่งเขาก็มีโต๊ะให้นั่งนะคะหรือจะสั่งซื้อกลับบ้านก็ได้แล้วพวกอาหารรถเข็นอย่างเงี้ยก็มีนะคะเนี่ยตั้งอยู่ด้านนอกก็มีอยู่ด้านในตลาดก็มีนะคะพอเดินออกมาตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟนครลำปางดูอาคารสถานีรถไฟเขานะคะพอมาด้านนี้เนี่ยร้านนี้รู้สึกว่าคนจะชอบมากเลยร้านรถไฟลำปางนะคะคือร้านนี้เขาขายเฉพาะเครื่องดื่มอย่างเดียว ไม่ว่าลูกค้าจะไปซื้ออาหารมาจากไหนมานั่งรับประทานก็ได้แต่ก็ซื้อเครื่องดื่มที่ร้านเขาเนี่ยแหละค่ะนั่งดื่มนั่งรับประทานอาหารไปดื่มไปนะคะ